มีช่องให้จ่ายทะลุ อ่านจังหวะได้ขาดเลยครับ จังหวะดวลตัวต่อตัวทำได้ดีเลยครับ ลองจ่ายทะลุช่อง แทงทะลุได้สวยมาก จ่ายทะลุครับ โอ้เซฟได้ยังไงครับเนี่ย จ่ายทะลุ เสียบอลจนได้ครับ ออกบอลไปข้างหน้า จ่ายไปข้างหน้า จ่ายทะลุช่องได้สวยครับ มีโอกาสเจาะผ่านแนวรับแล้วครับ เข้าบล็อกได้ถูกจังหวะสุดๆครับ ตัดสินใจพลาดเลยครับ เข้าบล็อกได้ถูกจังหวะสุดๆครับ ลูกนี้ฟาวล์แน่นอนครับ มีตัวสำรองวอร์มอยู่ข้างสนาม ยิงตรงกรอบครับ ชนเสาครับลูกนี้ เอาละครับพวกเขากำลังจะเปลี่ยนตัวครับ จ่ายสั้นๆคืนหลังไปก่อน ออกบอลไปข้างหน้า มีโอกาสเจาะผ่านแนวรับแล้วครับ ทำได้ดีมากครับพวกเขาป่วนการบุกของฝ่ายตรงข้ามได้ชะงัดเลย เข้าไปแล้วครับแต่ข่ายเกือบขาดก็ว่าได้ ไม่เป็นปัญหาสำหรับผู้รักษาประตูครับ อ่านจังหวะได้ขาดเลยครับ บล็อกได้เยี่ยมครับ มีโอกาสเจาะผ่านแนวรับแล้วครับ จ่ายทะลุช่องได้สวยครับ ออกบอลไปข้างหน้า แทงทะลุได้สวยมาก จุดโทษครับ ใบเหลืองครับและนักเตะก็ยอมรับแต่โดยดีเพราะฟาวล์ชัดเจนครับ กำลังจะมีการเปลี่ยนตัวครับ ผู้รักษาประตูอ่านเกมได้เด็ดขาดครับต้องชมเลยครับจังหวะนี้ถือว่าทำได้เยี่ยมมากเป็นเซฟสำคัญจริงๆ ทดเวลาครบแล้วครับในที่สุดผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน ทีมที่ชนะเล่นได้อย่างแข็งแกร่งก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับ